สวัสดีครับ บริษัทคูโฮมนะครับ นี่เป็นการ การติดตั้งพัดลมระบายอากาศหลังคาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนฐานหลังคานะครับ ที่เป็นสีเทาๆนะครับ แล้วกับหลังคาที่มีอยู่โดยการถอดหลังคาออกครับ หลังจากนั้นเราก็ ครอบด้วยพัดลมนะครับ ยึดให้เรียบร้อย แล้วก็ ถอด แกะนะครับ กระดาษซึ่งบังพลังงานแสงอาทิตย์ของเราอยู่นะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนก็ รวดเร็ว สะดวก สะอาดนะครับ การติดตั้งไม่ยุ่งยากเลยนะครับผม พัดลมระบายอากาศหลังคาพลังงานแสงอาทิตย์ คูโฮมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง เก้า เก้า นี่ครับ ตัวกระเบื้องที่เราถอดออกมานะครับ ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง เก้า เก้า นะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ช่วยลดความร้อนภายในบ้านของท่านได้แน่นอนครับผม ประสิทธิภาพสูงนะครับ พัดลมคูโฮม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง เก้า เก้า ช่วยลดความร้อนภายในบ้านของท่าน ทำให้บ้านไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ ใช้ได้ทั้งบ้าน โกดังสินค้า คลังสินค้า อาคาร โรงงาน ครัวต่อเติม ครับ